พี่น้องครับมีเรื่องเล่าหลากหลายนะครับสำหรับมื้อนี้ที่จะนำมาอัปเดตข่าวสารกับพี่กับน้องนะครับ สวัสดีพี่น้องนะครับทั้งที่อยู่ในประเทศไทยนะครับแล้วก็พี่น้องทางสปป.ลาวนะครับผม เฮาไปกันที่ข่าวแรกนะครับสำหรับมื้อนี้ ข่าวแรกสำหรับมื้อนี้คือเรื่องราวของเขมรหักจีนเปิดท่าเรือเรียมให้อเมริกันมาใช้ พี่น้องครับท่าเรือเรียม เป็นท่าเรือนะครับท่าเรือน้ำลึกที่สามารถจอดเรือบรรทุกเครื่องบินได้ สมัยก่อนเนี่ยเรือบรรทุกเครื่องบินยังจอดบ่ทันได้เด้ ตั้งแต่กี้เนี่ยจอดแค่เรือพาณิชย์นะครับอเมริกาเนี่ยมาสร้างไว้ก่อนเพื่อเอามาจอดเรือพาณิชย์เวลาเขาไปเขามาเขาก็สิได้มาจอดที่นี่ ท่าเรือในประเทศไทยเนี่ย มันเจริญกว่า ทางอเมริกาก็เลยเลือกที่จะมาจอดอยู่ที่ท่าเรือในอ่าวไทยนะครับของประเทศไทยแทน ก็เลยบ่ได้ใช้ ต่อมาก็ถูกถิ้ม ให้เป็นฐานทัพเรือของ ไอ้เขมรซึ่งบ่มีการพัฒนา มันก็เริ่ม เสื่อมลงนะครับเริ่ม ผุพังลงตามกาลเวลา สุดท้ายนะครับก็ให้จีนเข้ามาบำรุงดูแลรักษาจีนก็สร้างใหม่ขยาย ออกไปให้กว้างกว่าเก่านะครับให้มันสามารถจอดเรือบรรทุกเครื่องบินได้สองลำโอ้ สุดยอดเลยครับแล้วก็จอดเรือบรรทุกสินค้าจอดเรือพวกตู้คอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์ขึ้นมาที่ ลำเลียงมาแล้วก็สร้างเมืองสีหนุวิลล์ขึ้นมาใหม่ นะครับเพื่อ เป็น จุดเชื่อมต่อกันนะครับท่าเรือเรียมนะครับกับไอ้เมืองตัวเมืองสีหนุวิลล์นะครับ อ่าแล้วที่นี่ จักจั่งใดครับหลังจากเหตุการณ์สู้รบกับไทยเนี่ยกลายเป็นว่าอยู่ๆฮุนเซนหรือฮุนมาเน็ตพ่อลูกเนี่ย ก็ไปฮักกับจีน อืม ไปฮักกับจีนไปเข้ากับอเมริกา ส่งทูตทหารเจ้าของไปเซ็นสัญญากับอเมริกา ให้ความร่วมมือทางทหารให้ซ้อมรบให้เอาเรือมาจอดอยู่ที่ท่าเรือเรียมได้ กลายเป็นว่าเป็นทรงนั้นไปพี่น้องเอ้ พี่น้องว่าไปทางใดมันคือเป็นจั่งซั้นเนาะโอ้ยเฮ็ดไปทั่วไปทีปบัดนี้ มันเกี่ยวข้องหยังกับเรา แหมพี่น้องสิถามนี่แล้วเกี่ยวข้องหยังกับเราล่ะทิดจ่อยว่าซั้น เกี่ยวแน่นอนครับนะครับเกี่ยวแน่นอนเพราะว่าบางคนเนี่ยเราก็กำลังย้านเราย้านว่า ไอ้เขาสิมาจอดอยู่อเมริกันสิมาหนุนหลังให้เขมรตีเรา ให้เขมรมาสู้รบกับเราต่ออีก เออ จะเป็นไปได้บ่ ผมก็จะบอกตรงนี้เลยว่าเป็นไปบ่ได้นะครับ เป็นไปบ่ได้เลยนะครับ คนในตระกูลฮุนเนี่ยถูกกาหัวแดงจากทางการอเมริกาอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้คือสิ่งที่เขาต้องการอะเจ้าไปเซ็นกับเขาเขาก็เซ็นกับเจ้า เพราะว่าเขาต้องการครองน่านน้ำแถวนี้อยู่แล้วนะครับ อเมริกาเนี่ยต้องการครองน่านน้ำอยู่แถวนี้อยู่แล้ว มีท่าเรือใดที่เขาสามารถเอาเรือเรือรบเรือบรรทุกเครื่องบินเรือพิฆาตไปจอดได้เนี่ยเขาก็พร้อมที่จะไป อยู่ในไทยก็จอดครับตอนนี้นะครับ ในไทยนี่เขาก็จอด ทุกที่แหละครับ ให้เขาไปจอดไสเขาก็จอดเบิดนะ แต่ถามว่าเขาจะส่งอาวุธให้บ่เขาจะช่วยสู้รบบ่นี่ผมก็บอกตรงนี้เลยว่าบ่นะครับ แสดงว่าเรื่องนี้นี่กัมพูชาสิบ่ได้หยังเขมรสิบ่ได้หยังจากเรื่องนี้ บอกตรงๆนะครับเขมรจะไม่ได้อะไรจากเรื่องนี้เลย แต่จะเสียอีก จะเสียพันธมิตรที่เขาซอยเจ้าของมาตลอดคือจีน จีนเนี่ยใช้เงินมาอุดหนุนเขมรน่ะบ่รู้ว่ากี่ล้านล้านนะครับบ่รู้ว่าจักล้านล้าน เพราะว่าการสร้างสีหนุวิลล์ขึ้นมา หรือแม้กระทั่งท่าเรือเรียม เมืองคาสิโนอย่างปอยเปตนะครับ พวกนี้นี่ล้วนเป็นทุนจีนเป็นเงินจีนเบิดนะครับ ถึงบางท่านอาจสิบอกว่ามันเป็นของพวกจีนเทาพวกไอ้นี่หรือเปล่า แต่ตัวเงินมันก็ไหลมาจากรัฐบาลจีนส่วนหลายนะครับ รัฐบาลจีนเนี่ยเป็นผู้ออกให้ส่วนหลายเลย โครงการล่าสุดก็คือการขุดคลองที่มีปัญหากันอยู่ รับเงินจากจีนมาขุดคลองฟูนันเตโช เพื่อให้คลองตัวนี้ส่งกำลังเข้าไปจนถึงชายแดนเวียดนามเออจีนนี่ก็หวังที่จะใช้คลองตัวนี้ เพื่อใช้เป็นการส่งกำลังโดยกองทัพเรือไหลเข้าไปจนถึงชายแดนเวียดนาม สามารถโอบเวียดนามได้จากฝั่งทางตะวันตกได้ เห็นบ่เขาก็คิดจะใช้แต่พอเขมรได้เงินไปแล้วแล้วเฮ็ดซ้ำคลองชลประทานบ้านเฮานี่ครับเออเฮ็ดพอแล้วแล้วเฮ็ดพออันนี้เออปรากฏว่าเอาเงินเขาไปแล้วก็เฮ็ดบ่สมเงินคอร์รัปชันหนัก สุดท้ายเป็นหนี้จีนครับ กัมพูชานี่เป็นหนี้จีนด้วยเงินมหาศาลเลยบ่รู้ว่าสิใช้จั่งใดก็เลยเกิดขั้นตอนการบิดหนี้เกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้การบิดหนี้เกิดขึ้นคือดึงพี่ใหญ่เข้ามา ดึงอเมริกาเข้ามาเพื่อที่จะให้เขาคุ้มกะลาหัวเจ้าของ เพื่อที่จะให้อเมริกาคุ้มครองเจ้าของ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเรามามองในสถานการณ์โลกแล้ว มันเป็นไปบ่ได้ที่อเมริกาจะคุ้มครองนะครับ เป็นไปบ่ได้ที่อเมริกาสิมาลงทุนในกัมพูชา เพราะว่ากัมพูชาบ่ได้มีเครดิตหยังในสายตาชาวโลกเลย เออ นะครับ ที่นี่ความซวยตกอยู่ไสตกอยู่ที่ประชาชนครับพี่น้อง ประชาชนกัมพูชากำลังพบความซวยมาเยือน เป็นหยังผมค่อยว่าจั่งซั้นว่าติ ถ้าคุณตัดสัมพันธ์กับจากจีนนะครับ ผมบอกเลยว่ากัมพูชาล่มแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จีนจะเริ่มบีบให้ชำระหนี้ อ่า ความช่วยเหลือด้านต่างๆที่เคยให้จะเริ่มงดนะครับ ดีไม่ดีดึงคนของเขาออกจากประเทศอีกนะครับ เออ สินค้าที่เคยส่งลงมานะครับ ทุกอย่างนะครับ กัมพูชานี่เป็นประเทศที่กำลังจะแตกสลาย ไทยเนี่ยบ่จำเป็นต้องไปเฮ็ดหยังเลย ถ้าจบตรงนี้คือจบ อยู่ไผอยู่มัน ที่เหลือคือนั่งเบิ่งความพินาศนะครับ เขมรเนี่ยกำลังพินาศ กำลังถอยหลังลงคลองนะครับ พี่น้องว่าเรื่องนี้มันเป็นจั่งใด มีความคิดเห็นอย่างใดก็คอมเมนต์กันได้นะครับ อยากรู้เรื่องใด อยากฟังเรื่องใดคอมเมนต์กันไว้ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตกับพี่น้องให้ฟังเรื่อยๆ เรื่องนี้ขอบอกแต่เพียงส่ำนี้ครับสำหรับเรื่องของท่าเรือเรียมนะครับ แล้วก็การร่วมมือของ เอ่อ เขมรแล้วก็อเมริกา ขอยืนยันตรงนี้นะครับว่าแค่เป็นแค่ลานจอดเรือให้เขา เอ่อ อเมริกาต้องการแค่ลานจอดเรือนะครับ เขมรจะบ่ได้หยังจากอเมริกาเลย ขอบคุณครับ